I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ชาวรถบัสรถบรรทุกทุกท่านนะครับ มินิบัส นะครับเพิ่งเข้ามา3คัน นะ อันนี้ไปทำ รถบ้านได้นะครับ กระแส รถแคมป์ครับกำลังมาช่วงนี้ ยาง825ขอบ16เฟืองท้ายฮีโน่ ครับ แหนบตรงนะครับ แหนบไม่เบียดนะฮะ เบาะ21รถโรงเรียนนะครับรถคันนี้ โอ้โหสมมติรถโรงเรียนจริงครับ ขนมนมเนยเพียบนะฮะ อันนี้ตัด แยกอะไรนะครับ เครื่อง ISUZU นะฮะ ถ้าสีสวยครับคันนี้ คัสซีไม่บวมนะครับ โรงเรียนพิมพ์ประภาสงเคราะห์ อุบลราชธานี โอ้หม้อน้ำเย็นเลยครับ อันนี้ต้องรอเช็คเครื่องนะครับว่าเครื่อง มีปัญหาระบบน้ำดันหรือเปล่าเพราะว่าหม้อน้ำเนี่ยเหมือนผุนะ กำลังถอดครับเครื่องกำลังถอดนะ เดี๋ยวจะเช็คดูนะครับ น้ำผุลงมาใส่ฐานนี่ผุ ฐานรับไอ้หม้อน้ำเนี่ย ไม่ใช่ปัญหาครับ สร้างเหล็กรับใหม่นะถ้าใครจะเอาไปต่อ ใหม่หรือทำใหม่นะครับ ยาง825ขอบ16น็อต6รู ไปทำรถมินิทรัคก็ได้ครับ เป็นรถแคมเปอร์นะครับ หรือจะ แยกเฉพาะตู้ไปทำร้าน ตกแต่งร้านได้นะครับ เฟืองท้ายสวยๆนะฮะ แหนบไม่เบียดนะครับคันนี้ คัสซีสวยทั้งเส้นเลยครับ จะมีเหล็กซับดามบนนะครับ ซับรอง ตัวตู้นะครับ ประตูบานพับ เสียงลมเข้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับลมแรงครับวันนี้ อากาศร้อนเลยครับแดดเปรี้ยงๆนะพี่น้องนะ ร้อนจริงๆ ตู้ไม่น่าจะแพงนะครับ ตู้ไม่น่าแพงนะครับ อันนี้ แยกตัวตู้ไปทำร้านได้นะครับ ราคาหลักหมื่นนะ ตู้สวยนะครับ เย็นด้วยครับ ที่ผมยืนอยู่ในตู้เนี่ยผม ไม่ร้อนนะครับ เย็นนะครับ ซับโฟมหนานะฮะ หลังคาตู้ซับโฟมหนานะครับ ถือว่าโอเคครับ ราคาหลักหมื่นนะฮะ พี่น้องท่านใดสนใจตัวไหนก็ทักมาสอบถามราคานะครับ ราคาไม่แพง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับพี่น้องครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ